ทั้งหมดยืน นักเรียนทำความเคารพ
อ่ะสวัสดีลูกอ่ะนั่งลง คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ก่อน โอเคไหมครับอ่ะก่อนอื่นที่จะไปรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยววันนี้คุณครูมีต้นไม้มาให้พวกเราดู ผักบุ้ง ผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งใช่ไหมครับ ผักบุ้ง เป็นพืชหรือเป็นสัตว์ เออใครบังเอิญตอบสัตว์มานี่ไม่ใช่นะ เออ อ่ะ ผักบุ้ง เรามักจะเจอผักบุ้งอยู่ที่ไหน เออแถวนาใช่ไหมครับ ที่ไหนนะ ไม่มีแล้วครับ สระน้ำสระน้ำก็มี เอออันนี้ผักบุ้งเนาะใช่ไหมครับ ต้นหญ้ากอหญ้า คุณครูจะเอามันใส่ลงไปในน้ำครับนักเรียน คุณครูมีน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้คือบีเกอร์ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ ขยะใน มีบีเกอร์ขนาดใหญ่ คุณครูจะเอาลำต้นมันใส่ลงไปในน้ำ นักเรียนคิดว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนหรือต่างกันหรือไม่กับพืชทั้งสองต้นนี้ อ่ะใครมีไอเดียอยากจะบอกคุณครูอ่ะถ้าคุณครูเอามันจุ่มน้ำครับ คุณจะเอาลำต้นมันใส่ลงไปในน้ำจ่อมลงไป นักเรียนคิดว่า ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดเหมือนหรือต่างกันหรือไม่อย่างไร อ่ะมาเร็วเอาต้นหญ้ากับต้นผักบุ้ง ใครมีไอเดียเร็ว ไม่เหมือน
เพราะผักบุ้งมันจะ
ครับ
แปลกกว่า
แปลกกว่ายังไง
ตรงที่ใบ
ผักบุ้งแปลกกว่าที่ใบอย่างนี้นักเรียน สิ่งที่คุณครูจะเอาจุ่มลงไปในน้ำนะครับ ครูจะหยอดลงไปในน้ำ คู่กับกอหญ้าครูจะหยอดลงไป กดมันให้จมน้ำ พอกดลงไปจมน้ำปุ๊บครูปล่อยมือครับ พอมันจมไปลึกครูก็ปล่อยมือ มันน่าจะเป็นยังไง อ่ะมาเกะ
ลอยขึ้นมาค่ะ
อะไรนะ
ลอยขึ้นมาค่ะ
ไหนยืนขึ้นที่ลูก
อุ้มทำไมคะ
นั่งลง ดังๆลูก
ลอยขึ้นมาค่ะ
อะไรลอย
ต้นหญ้า กับผักบุ้ง
ลอยขึ้นมาทั้งคู่ อ่ะเก๊บอกผักบุ้งกับหญ้าจะ ลอยขึ้นมาทั้งคู่ใช่ไหม อ่ะสรุปหนูคิดว่ามันต่าง กันยังไง
เพราะว่าหญ้ามันจะ แต่ผักบุ้งมันจะลอย
ในความคิดหนูหญ้ามันจะจมน้ำแต่ผักบุ้งมันจะ ลอยอันนี้คำตอบไอ้เก๊อ้าว
เคยทำ
ค่ะอาเก๊ขอบใจมากอ่ะ แตงโมว่ายังไง หนูบอกว่าต่างกันใช่ไหมเมื่อกี้ต่างกันยังไงคะ อ่ะไอ้เจ้าเก๊บอกว่าผักบุ้งมันจะลอยแต่หญ้ามันจะจม ไอ้เก๊บอกแบบนี้แล้วเราคิดเหมือนไอ้เก๊ไหม เหมือนเลยคุณครูไกด์มาเรารีบบอกอ่ะแล้วที่จริงแล้วมันเป็นยังไงนะครับอ่ะนั่งลงทั้งคู่นะไอ้เก๊บอกว่า1ลอย1จมนะอ่ะใครจะถูกอ่ะใครเชื่อไอ้เก๊ยกมือ เอาผักบุ้งกัน1ลอย1จมอ่ะใครเชื่อไอ้ไอ้ยกมือ ผู้ชายต้องเชื่อไว้ใจผู้ชายด้วยกันไปเชื่อไอ้เก๊ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน ไปดูนะครับ กับผักบุ้งนะ จุ่มแล้วนะจุ่มแล้วนะจุ่มแล้วนะ
ลอยขึ้นมาทั้งสองแน่นอนอ่ะ
ยังไง ยังไง
ลอยขึ้นมาทั้งสอง
1 2
หน้าไงก็ลอยทั้งคู่
ทำไมมันช้ากว่า
เฮ้ยตอบผิดอ่ะ
เป็นไงครับ
ลอย
ปรากฏว่ามัน
ลอยทั้งคู่
ลอยทั้งคู่เลยใช่ไหม
แต่ยาก
อะไรนะ โอ้ยขอบใจมากตบมือให้เพื่อนหน่อย นึกว่าจะ ตรงๆนะไม่นึกว่าจะมีคนสังเกตเห็นหญ้ามันเป็นยังไงกว่า
ช้ากว่า
มันลอยขึ้นมาช้ากว่าแต่ผักบุ้งเป็นยังไง
มันลอยขึ้นมาเร็วกว่า
ใครเห็นเหมือนเพื่อนบ้างเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าโยจอมจอมนี้จอมจุ่มผักบุ้งลงไปลอยขึ้นมาเร็วใครเห็นเหมือนเพื่อนยกมือ ทุกคนเห็นเนาะเอามือลง แสดงว่านักเรียนคิดว่าพืชสองอย่างนี้อะไรน่าจะลอยอยู่ในน้ำได้ดีกว่ากัน
ผักบุ้ง
ก่อนน่าจะ ผักบุ้งเพราะ มันลอยได้เร็วกว่าหญ้าใช่ไหมครับอ้าวเห็นด้วยกับปอนเห็นด้วยกับริวไหม เห็นด้วยกับ ริวเห็นด้วยกับปอนเนาะโอเคนะทุกคนส่วนใหญ่ในห้องนี้คิดว่าเป็นผักบุ้งนะครับ ทำไม ผักบุ้งจึงลอยน้ำได้ดีกว่าหญ้า
เพราะว่าผักบุ้งมันมีรูอยู่ตรงกลาง
อะไรนะ เดี๋ยวให้ไปดูตามกลุ่มเลยอ่ะ
มันไม่มีรู ผักบุ้ง
ย่าได้ยิน
ไม่มีรูค่ะ มันไม่มีรูค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว นักเรียนครับคุณครูให้ผักบุ้งกับให้หญ้าไปเนี่ยนักเรียนอย่าเอาไปเคี้ยวนะลูกนะ บางคนเข้าใจผิดนะบางคนเข้าใจผิด คุณครูให้ผักบุ้งหนูมาหนูกินข้าวไม่อิ่มหนูกินก่อนแหละไม่ใช่นะ
แล้วไหนมันเป็น
จำเรื่องนิสัยนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมเราเคยฝึกเรื่องของกลุ่มละ3หัวข้อ ใครจะอธิบายได้ดีที่สุด เอา พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
2 3เก๊ะ เพราะว่า
ผักบุ้งมีรูปร่างเป็นปล้องๆแล้วผิวบาง
ผักบุ้งมีรูปร่างเป็นปล้องๆแล้ว ผิวมันบางด้วยแล้วข้างในล่ะ
ข้างในจะเป็นปล้องๆ
ข้างในมันกลวงความหมายของคือมันกลวงใช่ไหม แล้วยังไงคะ แค่นี้ ใช่ไหม ผักบุ้งเป็นปล้อง มีความยาว ผิวบาง3อย่างนี้โอเค กลุ่มสุดท้ายมา1คน ศาสตราจารย์ไอซ์จักริด มาเลย ถามคุณไอซ์ดีกว่าคุณไอซ์คิดว่าเป็นเพราะ ผักบุ้งเบากว่า นักเรียน ผักบุ้งเบากว่าจะเห็นว่ามีคำตอบคล้ายๆกันนะครับ1ผักบุ้งเบากว่า2ผักบุ้งมีลักษณะเป็นท่อนยาว3ผักบุ้งมีลักษณะเป็นปล้องผิวบางไอ้เก๊พูดเมื่อกี้ นะครับเหตุผลที่ผักบุ้งมันลอยน้ำดีกว่านะครับเป็นเพราะ อะไร เดี๋ยว ที่พวกเราตอบมาลักษณะเมื่อกี้มันมีผลต่อการดำรงชีวิตของผักบุ้งไหม
มี
มีทำไมล่ะ ผักบุ้งเป็นพืชที่เจริญเติบโตแถวไหนครับ
แถว
ข้างสระน้ำ
ข้างสระน้ำ
ข้างขอบสระน้ำแสดงว่าการที่มันมีลักษณะที่มันลอยน้ำได้ดีมันเป็นผลดีไหม
ดีค่ะ
นะครับลักษณะที่สำคัญที่ทำให้ผักบุ้งลอยน้ำได้ดีกว่าหญ้าเพราะ อะไร เพราะอะไร เพราะมัน
ตัวเบา มันเบามันมีรูค่ะ
ลำต้นมันกลวงใช่ไหมครับลำต้นมันมีความกลวงนะครับและข้างในนั้นมีอากาศกักเก็บอยู่นะครับซึ่ง มันก็เลย ลอยน้ำได้ดีถูกไหมครับทั้งสองชนิดนี้ชนิดใดมีความเหมาะสมต่อการเจริญในแหล่งน้ำมากกว่ากัน ต้องเป็น คนเป็นผักบุ้งเนาะนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างเนาะในโรงเรียนเรามีไหม
มี
ใครเคยไปแอบไปเด็ดบ้าง ที่มันเป็นแบบนี้นะครับทำไมผักบุ้งสามารถโตและมีความเหมาะสมในการโตในน้ำแต่หญ้า ไม่ได้มีความเหมาะสมเช่นนั้น นะครับหญ้ามักจะเจอที่ไหน บนบกตามพื้นใช่ไหมครับ นะครับหญ้าโตในน้ำก็คงไม่ดีเนาะแต่ว่าผักบุ้งโตในน้ำได้ดีมันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเป็นเพราะว่าผักบุ้งเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ
มี
มีชีวิตดังนั้นมันมีการปรับตัวนะครับให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมใช่ไหมแสน ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองดูสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้นะครับอ่ะยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเปิดหนังสือ นี่คุณครูไม่ได้คาดหวังว่าพวกเราต้องตอบครูได้นะแต่ช่วยกันคิดก่อนวันนี้ไม่ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จะช่วยครูคิดก่อนอ่ะมาดูกัน รู้จักไหมครับ
รู้จัก
รู้จักไหม ต้นโกงกางอยู่ที่ไหน
อยู่ที่แถวป่าก็มีค่ะ
แถวป่าแถวป่าไหน
ที่ระยองค่ะ
แถวป่า แถวป่าที่ไหน
ชายเลนค่ะ
ติดทะเลป่าชายเลนถูกต้อง อยู่ตามทะเลครับนักเรียนดูครับ สังเกตนิดหนึ่งลองดู แล้วก็ลองบอกครูต้นโกงกางมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไปยังไง
มีหลาย ต้นมารวมเหมือนอยู่ในต้นเดียวกัน
มันจะมีหลายต้นมารวมอยู่ในต้นเดียวกัน
มันจะเหมือนมีหลายต้น
อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้ลูกตัวนี้ไม่ใช่ต้นอื่นนะ อันนี้คือรากครับ อันนี้คือราก
รากที่เหมือนมัน
ใช่มันคือรากที่แทงออกมาจากกลางลำต้นแล้วมันก็ นึกออกไหมครับ
ยื่นออกมา
อ่ะต้องมีราก ออกมา
เพื่อจะได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
เพื่อจะได้ปรับตัวให้กับสภาพแวดล้อมปรับตัวเรื่องอะไรคะ
ปรับตัวเรื่องที่จะอยู่ใกล้แถวแม่น้ำ
ปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ใกล้แถวแม่น้ำมันเป็นอะไรทำไมต้องปรับตัวเข้าหาแม่น้ำล่ะ ผู้ชายอยากรู้ว่า เดี๋ยวมันไม่โตทำไมมันถึงจะไม่โต
เพราะไม่มีน้ำใส่น้ำค่ะ
มันขาดน้ำเอ้ยน้ำเต็มเลยนั่นโตในทะเลนั่นน่ะ บ้าขาดน้ำไม่จริง
กันน้ำท่วม
กันน้ำท่วม กันน้ำท่วมมันไม่ต้องกันครับมันอยู่ในน้ำท่วมได้ครับ
ให้มันยืนได้
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ให้มันยืนอยู่ได้ครับ มีหนามไปทำไมครับตกลง อ้าวทะเลทรายไม่มีน้ำแล้วมีหนามไปทำไมคะงั้น
เอาไว้ป้องกันสัตว์
อะไรนะคะ
เอาไว้ป้องกันสัตว์
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค
พูดว่าอะไร
ป้องกันไอ้แสนไปขย้ำตอนกลางคืน เข้าใจไหมครับป้องกันสัตว์ทั่วไปไป กินอย่างนี้ครับนักเรียนอย่างนี้นะหนึ่งในทะเลทราย เจ๊บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ ร้อนนี่ไงอีกลูก ไม่มีน้ำนะครับร้อนก็ร้อนไม่มีน้ำจึงมีการปรับตัวยังไงครับเปลี่ยนใบ
ให้เป็นน้ำ
ให้เป็นน้ำโรเบิร์ตดาร์วินเป็นคนที่ ค้นพบเกี่ยวกับการวิวัฒนาการการปรับตัว ของสิ่งมีชีวิต นะครับ สิ่งที่เขาค้นพบคือการเขาทำการล่องเรือไปเรื่อยๆครับ ไปกับเรือที่ชื่อว่าเรือหลวงบีเกิลนะครับ เป็นชาวอังกฤษเล่นเรือไปเรื่อยๆไปเล่นเรือไปเรื่อยๆจนไปอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งชื่อว่าหมู่เกาะ กาลาปากอส
อ๋อ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยค่ะ
หมู่เกาะกาลาปากอส บนนั้นมีเต่าแล้วก็อีกัวน่าที่มีลักษณะโดดเด่น ใช่ไหมครับ ทั้งหมดที่เธอเห็น ทั้งหมดที่เธอเห็นในรูปนี้คือนกฟินช์ ฟินช์ทั้งหมดมีอะไรแตกต่างกัน
หัวปากหัว สี
สี
ปาก
จะงอยปากครับเวลาที่จะงอยปาก
พ้นค่ะ
คืออย่างนี้ครับนักเรียน
พูดดูไอ้ลูกมันตรงไอ้นั้นมัน
สังเกตอันนี้จะปากใหญ่หนาเห็นไหมครับ ปากใหญ่ๆจะหนา อันนี้ฝั่งนี้จะ แหลมแหลมหน่อยเห็นไหมครับ อันนี้จะใหญ่แล้วก็แหลม อันนี้จะ เป็นแหลมแหลมใช่ไหมครับ ดังนั้น อาหารที่มันกินไม่เหมือนกันส่งผลต่อการปรับตัวของนกฟินช์บนเกาะกาลาปากอสไหมครับ ส่งผลไหมครับ จะเห็นว่าต่อให้เป็นนกฟินช์เหมือนกันแต่เมื่อกินอาหารไม่เหมือนกันมันก็มีการปรับตัวไหม มีนะครับ
หัวมันไม่เท่ากัน
หัวมันไม่เท่ากันอาจจะเป็นเพราะขนาดอาหารที่มันต้องอ้าปากกินไง แต่ถ้าลูกไม้มันใหญ่หัวมันก็ใหญ่หน่อยนั่นแหละเดี๋ยวเก็บคำถามไว้แค่นี้ก่อนวิชาต่อไปรออยู่ใช่ไหม คาบหน้าเจอกันฝากเก็บขยะเก็บหนังสือใต้โต๊ะให้เรียบร้อยคาบแค่นี้พอครับหัวหน้าเชิญ หัวหน้าเชิญ
ขอบคุณค่ะคุณครู